ถ้ามีคนมาเหมาผักเนี่ยจักบาทครับ
บ่ได้นับเบิ่งสิฮู้
ตัวนี้เนี่ย
จ้า
จักบาทครับ
สามร้อย
สามร้อยผมเหมาไหม
จ้า เมาเมาติเมาเมาแต่ปู
อ่ะผมให้ห้าร้อยไม่ต้องทอนนะครับ
สาธุขอบคุณหลาย
ห้าร้อยครับผม ครับผมครับ
จ้า
เดี๋ยวยายใส่ถุงให้ผม
จ้า
ใครมาเดี๋ยวแจกตอนนี้เลยครับ
ถูกให้ลาภให้รวย
ครับขอบคุณครับผม
สงสารยาย
นี่ครับ
ยายตื่นใจ
<laughs> พี่ครับผักแจกฟรีครับผม ผมเหมาคุณยายแล้วครับอ้าวผมให้ครับ เหมาคุณยายให้ครับ
ขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวให้นะครับ คุณป้าครับอ่าให้ผักครับ ผมเหมาคุณยายแจกครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับ ให้น้อง น้องเอาผักไปกินครับ แจกครับผมผมเหมาคุณยายแล้วครับ โอเคครับผมข้างหลังข้างหลังเอาด้วยเอา เอาเอาไปกินครับผม โอเคเนี่ยผมเหมาให้แล้วครับเหมาคุณยายครับผมแจกฟรีครับ ครับผม เพจระวังตกระวังตกครับผมครับวันนี้ยายมายายมาขายอะไรครับ
แม่แต่ ขายผักบุ้งขายผักชีขายสลัด
โอ้
แล้วก็ขายผักกาดขาวแล้วก็ผักชีจีนแล้วก็ผักแยง ก็สม ผักสมนะ
อ๋อ
แล้วก็ปลาจอมแล้วก็แตงแล้วก็พริก
โอ้มีหลายอย่างจังเลยครับผม
หลายสีก็ในสวน
แล้วผักนี่คือผักนี่มันคือมาจากไหนครับรับมาหรือว่าปลูกเองครับ
ปลูกเอง
ปลูกเอง โอ้ยายยายอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านห้วย
บ้านห้วยตำบล
ตำบลหนองเหล็ก
อำเภอ
ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
โอ้มาแต่ไกลครับผมมาขายที่ตลาดหน้าอำเภอลำดวนนะครับผม
จ้า
ดูครับผักของยายครับ
อืม
เป็นผักที่ปลูกใส่เคมีหรือว่าปุ๋ยคอกหรือว่าแบบไหนครับ
อาศัยปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ยคอก โอ้ดูครับ
ไม่ได้ฉีดยาเลย
งามมากเลยครับผมสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ไม้กวาดไม้กวาดนี่คือมาจากไหนครับ
ไม่ได้ซื้อ ทำเอง
อืม ทำเอง
จ้ะ
โอ
เว้ลาไปตอนเช้าก็ไปเอาหุ่นพริกหุ่นผักตอนเที่ยงก็มาเอาตัวนี้กันมันโหม
ครับผม อันนี้ขายราคาเท่าไหร่ด้ามเท่าไหร่นะ
ดามละห้าสิบ
ด้ามละห้าสิบบาทนะครับใครสนใจมาอุดหนุนครับมาได้ที่
เออมาอุดหนุนไอ้เน่นี่คนเฒ่าให้
ตลาดหน้าอำเภอลำดวนเนาะ
จ้ะ
ทุกวันศุกร์นะครับ
ทุกวันศุกร์เลย
อ๋อมาอุดหนุนคุณยายได้นะครับนี่ไม้กวาดนะครับทนนะครับ
ยายทองนาคอนันตสุข
อืม
บอกนามสกุลเลยแหละ
นี่ครับ ครับยายชื่ออะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
ทองนาค
ทองนาค
อนันตสุข
ครับผม
จ้ะ
มาดูได้มาติดต่อได้หรือถ้าใครที่อยากไปซื้อที่บ้าน
คือที่บ้านกับบ้านห้วย
บ้านห้วย
อยู่บ้านสวนบ้านสวน
ครับผมก็บอกว่าชื่อยาย
ยายทองนาค
อ๋อก็คือชาวบ้านน่าจะรู้จักเนาะ
ซื้อเป๊ะเลย ซื้อเลนซื้อเป๊ะ
อ๋อครับผมได้ข่าวว่ายายร้องเพลงเพราะไหนขอขอสักนิดหนึ่งครับร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ ขอสักนิดหนึ่งอ่ะเลยเลยเลย
สาวคาเฟ่มันบ่เทดอกเด้ออาย กลางคืนล้อ เพลงเลี้ยงกายจะมีใครใดจะมาเคียงคู่ อาเซียอาเฮีย พระวานาดูบอกว่ารักสมตรูใครจะรู้ว่าเขามีแฟน
นี่ครับ
สาวคาเฟ่ละทมต้องตรองดวงใจ วอนเสียทั้งหลายโปรดเห็นใจเนื้อเย็น ร่ำรวยวันไหนจะไม่กลับมาให้เห็น นี่แหละความจำเป็นเห็นใจผู้หญิงกลางคืน
นี่เพราะมากเลยครับเพราะมากเลยนะครับ
สาวคาเฟ่ มือถือไม้ไผ่สองหน้าเบื้องหลังเช็ดน้ำตาส่วนทางหน้าก็ยิ้มแป้น
โอเคนี่ครับเพราะมากเลยครับผม
ทำไมไม่ชวนยายไปหน้ากองตรงนั้นเลย
<laughs> นี่ครับ คุณ
มันมันจำว่าใครได้ดอกมันบอกใคร
ครับโอ้นี่คุณยายอารมณ์ดีครับคุณยายผักผักนี่ขายมัดเท่าไหร่บ้างครับ
มันละสิบบาทห้าบาทจ้ะ
มัดละสิบบาทเองเหรอ โอ้ นี่
สิบบาทห้าบาท
อืม
ผักผักดองกะสิบบาท ปลาจอมกะ ยี่สิบบาท
ครับผักทั้งโต๊ะนี่กี่บาทครับผักทั้งโต๊ะนี่ใครเหมาครับ
ว่าได้พูดแล้ว
ถ้ามีคนมาเหมายายถ้ามีคนมาเหมายายขายกี่บาทผักทั้งโต๊ะนี่นี่
ขายขายสิบ บาท
เหมาแล้วครับถ้าเหมาถ้าเหมาเท่าไหร่ครับ
เมาเหมือนเมาเหมือน เมาเหมือนเท่าไหร่
เหมามือผักนี่จักบาทครับ
บ่ได้นับเบิ่งที่หู้
<laughs> ประมาณกี่บาทครับถึงถึงสามร้อยบาทไหม
ถึงจะมาแต่ตัวนี้เนี่ยเอาแต่ตัวนี้น่ะ
ครับโต๊ะนี่นี่พวกผักโต๊ะนี่เนี่ย
จ้า
จักบาทครับ
สามร้อย
สามร้อย
จ้า
โอ้นี่ครับ สามร้อยบาทครับ ใครจะเหมาครับ มีหลายอย่างนะครับ มีพี่ออมอันนั้นต่างหากนะครับ
ตัวพวกนั้นตั้งหากเออ
มีผักชีนะครับ
จ้า
นี่ครับ วันนี้ผมมาถึงแล้วผมจะอยู่ทำไมนะครับ วันนี้ผมต้องเหมาคุณยายเนาะ ยายผมเหมาไหม
เมาเมาตีเมาเมาแต่พัน
มาได้ผักเท่าไหร่ครับวันนี้ยายขายสามร้อยเนาะ
จ้า
โอเค เดี๋ยวยายเตรียมถุงให้หน่อยเดี๋ยวแจก
เตรียมเอาถุงปุ๋ย
อ่ะผมให้ห้าร้อยไม่ต้องทอนนะครับ
สาธุขอบคุณหลายๆ
ห้าร้อยครับผม ครับผมครับ เดี๋ยวยายใส่ถุงให้ผม
จ้า
ใครมาเดี๋ยวแจกตอนนี้เลยครับ
ใส่ถุงไว้เลย
ใส่ถุงให้เลย
ถุงไว้เลย
เดี๋ยวใครเดินผ่านมาแจกแจกให้เลยครับ วันนี้มาเหมา
ขอบคุณหลายๆเดือนมันขออย่าเจ็บอย่าจน อย่าจะจนจนนานๆยายแขนไว้
ครับผม <laughs> เดี๋ยวใครมาให้เลยครับผมยื่นให้เลย
จ้า
นะครับ วันนี้เรามาอุดหนุนคุณยายครับผมที่ตลาดระเบ๊าะเจียครับ นี่ครับใส่ถุงนะครับผม
ใส่ถุงไว้ให้เขา
นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเนาะ รายได้จากยอดวิวนะครับเราก็จะนี่ครับเราจะทำความดีครับเอามาช่วยอุดหนุนครับผม เนาะอาจจะเดือนละครั้งนะครับผม เดี๋ยวมีคนเดินมาเลยครับเดี๋ยวผมให้ครับ
จ้า
พี่ครับผักแจกฟรีครับผม ผมเหมาคุณยายแล้วครับอ้าวผมให้ครับ เหมาคุณยายให้ครับ
เอาไปหลายๆอย่าเจ็บอย่าจนเจ็บอย่าโดนจนอย่าน่านเด้อ
นี่ครับผม
อันใด
ใส่อีออมด้วยก็ได้ครับผมอ้าวนี่ครับ
เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋า
ใครเดินผ่านมาเราให้เลยครับผม เดี๋ยวให้นะครับคุณป้าครับอ่าให้ผักครับผมเหมาคุณยายแจกครับผม ขอบคุณครับนี่ครับ นี่ครับวันนี้เราเหมาคุณยายแจกครับผม <laughs> ยายเสียงเพราะครับผมเนี่ย ใครอยากฟังเพลงมาขอคุณยายได้นะครับผม
จะไปจะไปต้อง
นี่ <laughs> ถือว่ามาอุดหนุนกันนะครับผมแบ่งปันกันนะครับผม ใครจะเหมาไม้กวาดก็มาเหมาเลยได้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้น้องน้องเอาผักไปกินครับแจกครับผมผมเหมาคุณยายแล้วครับ โอเคครับผมข้างหลังข้างหลังเอาด้วยเอา เอาเอาไปกินครับผม โอเค ลุงกันเนี่ยผมเหมาให้แล้วครับเหมาคุณยายครับผมแจกฟรีครับครับผม นี่ครับ วันนี้ผมก็มาขายผักต้นผักเหมือนกันนะครับผมขายกล้าผักสิบบาทครับ
อ๋อก็ผักสิบบาทโอ้ที่เห็นเด็กน้อยนักเรียน
ที่อยู่ข้างหน้าครับผม
เรียน
อ่ะพี่ให้ผักครับป่า แจกฟรีครับผมผมมาเหมาเหมาคุณยายให้แล้วครับ ครับผม
จ้าขอบคุณ
ครับ
รวยๆเฮงๆนะ
นี่ครับ
ด้วย
ใครมาไว้เหมาได้เลยครับผม พี่เอาผัก
เนี่ยหยิบเลยค่ะพี่
ผมเหมาคุณยายแล้วครับผมเหมาแจกครับเหมาแจกครับเพจเกษตรเมืองช้างนะครับผมฝากติดตามด้วยครับผม
เนี่ยนี่ซื้อ
อันนั้นซื้อ
<laughs>
เอาอันไหนก็ได้ครับ
จ้ะ
อ้าว
จ้ะ
แจกฝั่งนู้นนี่ครับผมเหมาแจกแล้วครับวันนี้เหมาแจก
พริกยี่สิบ
ครับผมโอเค
แจกแจกผัก
ให้คุณยายฝั่งนี้ด้วยครับผมอ่าครับผม
ทางร้านยังบาท
มาครับแจกแจกผักแจกผักครับ วันนี้เหมาแจกครับเหมาคุณยายแจกครับ เพจเกษตรเมืองช้างนะครับผมเข้าไปติดตามได้เลยครับ เอาระวังตกระวังตกครับผม
แม่แต่
ขอบคุณครับ
บอกว่าหาวันหาทิศนะวะ
จ้าจ้าจ้า
คุณพี่ครับผักผมเหมาแจกครับผม ผมเหมาคุณยายแจกครับ ครับผม
ห้าสิบรวมกันเลยเนาะ
จ้ารวมเลย
ห้าสิบ
เกือบหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับเกือบหมดแล้วครับ
จ้าเอาตัวนี้ใส่หน้า
อันนี้มีมี
โอ้ยยายแข็งยื่นว่าได้เห็นว่า
มีจ้ะ
อ๋อ ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบห้า
โอ้เจ็ดสิบห้า
ยายอยู่บ้านไหนค
โอ้
บ้านห้วยนนเจริญจ้า
ะ อ๋อบ้านห้วยนองเจริญไกลบ้านตะเบก
อ๋อ
ไกลบ้านหนูเลย
ก็ ก็มาบอนบ้านตะแบกเอง
คุณพี่ครับแจกครับผมเหมาแจกแจกครับ
เจ๊
แจกแจกบัตรแจก
ไง
ผมเหมาคุณยายแจกครับ โอเคครับผม
ขอบคุณนะคะเศรษฐีเลย
เออ สาธุ
สาธุสาธุครับผม
จ้าเจ๊ใหญ่ปนึกโอ้ยบ้าน
<laughs> บาท
โอ้ยครบเอง เงินแสนเงินล้าน
พี่แจกผักครับ ผมเหมาแจกครับผมเพจเกษตรเมืองช้าง ครับผม
พอจะแย่ง
ครับผมครับ
ให้เพื่อนที เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผักขะแยงแถมให้อีกเอาแจก
<laughs> ครับผม
เพราะว่า
นี่ครับใครมาเราก็แจกให้เลยครับผม
แจกไปเลยอ่ะ มืออื่นไปพาหลานไปหาไปโรงพยาบาลตั้งสี่คน
<laughs> อืม
มันบ่มีได้ขายอีกยานมันเสีย
โอ้นี่คุณยายแถมมาอีกโอ้ นี่ครับผม ไอ้ผักขะแยงนี่คือมาจากไหนครับ
ปลูกเจ้าของจ้ะ
ปลูกเองเหมือนกัน
ของ
โอ้ มีหลายอย่างเลยครับ
ปลูกแล้วไอ้เปิดน้ำใส่นะ
อ๋อโอ้
น้ำใส่
เปิดมาก็หอมกลิ่นหอมเลยครับท่านผู้ชมครับหอมมากเลยเต็มนี้ครับ
จ้ะ ฝากไหมจ้า
ยายครับผมซื้อแจกครับเหมาแจกเลยครับวันนี้แจกฟรีเพจเกษตรเมืองช้างเหมาแจกครับผมขอบคุณครับ อ่าครับ
เอาคนนั้นคนกับผักแยงนะ
ผักขะแยงผักขะแยงนะครับ
มีคนอ่ะ เออบางคนเขาเอา
อ่ะพี่มาจอดเดี๋ยวอันนี้ผมเหมาให้ครับผมแจกครับ เพจเกษตรเมืองช้างครับผมเหมาแจกวันนี้ครับขอบคุณครับผม
ผักผมไง
อันนี้เหลือผักขะแยงครับใครอยากได้มาเอาเลยครับผักขะแยง ยายรู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้หมดแล้วของครับ
โอ้ยดีใจแหละเนาะ
อ๋อ
สาธุให้ลาภให้รวย
ครับขอบคุณครับผม
สงสารยาย
นี่ครับ
ยายตื่นใจ
<laughs> ใครอยากอุดหนุนยายก็ไปหาได้ที่บ้านเนาะ
ที่บ้านบ้านสวน
ที่บ้านก็มี มีผักพวกนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีมีมีหมดครบยางฮะแต่ห้องจะของมาเลย
เหลือแต่แตงกับถั่วอะไร
อ๋อ
แล้วแต่งกับทัวว่าท่านได้ปลูก
ยังไม่ถูก
นี่ครับผม ครับก็ไปอุดหนุนคุณยายได้นะครับผมเนาะวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
จ้า ค่
ขอบคุณ
ครับผม
ะ อืม